นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ มหากัณหชาดก อันพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดสัตว์โลกนั้นนับเป็นคุณอันมหาศาลนัก การหนึ่งในพุทธกาลสมัยในธรรมสภาได้พรรณนาถึงพระคุณดังนี้ขึ้น ตั้งแต่พระพุทธศาสดาทรงตรัสรู้บรรลุสัมโพธิญาณ แสดงพระธรรมจักรกับปวัตนสูตรแก่พระปัญจวัคคีย์ แสดงอทิตตปริยาสูตรโปรดชตินสามพี่น้อง โปรดองคุลีมานคนบาปจนตั้งอยู่ในอรหัตผล เสด็จโปรดเหล่าเทวดาแปดสิบโกฏจนบรรลุธรรมประทานสรณะและศีลแก่สุชนทั่วแผ่นดินโลก จรม้าเหล่านาคและครุฑก็ยังได้รับพระกรุณา เมื่อทรงสดับคำสรรเสริญของเหล่าภิกษุสงฆ์พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่ตถาคตจะบรรลุอภิสัมโพธิญาณแล้วถึงกระทำตนเป็นประโยชน์แก่สัตว์โลกในกาลก่อนแม้ยังมีกิเลสอยู่ก็ยังกระทำการเป็นประโยชน์แก่มหาชนมาแล้วเหมือนกัน พระองค์ทรงตรัสเล่าอดีตชาติในชาติหนึ่งซึ่งทรงเสวยพระชาติเป็นท้าวสักกะเทวราชอดีตนิทานในพระชาตินั้นคือมหากัณหชาดก ซึ่งในยุคนั้นแผ่นดินพระศาสนาอยู่ในปลายสุดแห่งพุทธสมัยของพระกัสสปสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระกัสสปะพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วจนกาลเวลาล่วงมานานศาสนาก็เสื่อมถอยลง ภิกษุทั้งหลายทยอยกันออกไปจากพระศาสนาด้วยวิธีการต่างๆความเข้มแข็งในพระธรรมวินัยย่อหย่อนภิกษุจำนวนมากมิได้ลึกซึ้งในบทพระธรรมอีกต่อไป
ดูสิจ๊ะพี่จ๋าภิกษุรูปนั้นน่ะเขาคงไม่ได้สัมผัสความสุขอย่างเราหรอกเนาะ
นั่นน่ะสิบวชอยู่อย่างนั้นจะมีน้องนางที่ไหนมารักมาเอาใจ
ดังนั้นแทบไม่ต้องกล่าวถึงพฤติกรรมของผู้คนทั้งหลายเพราะต่างก็พากันประพฤติผิดศีลกันทั่วหน้าทั้งสุราเมรัยและกิเลสกาม
มามาน้องสาวมานั่งใกล้ๆพี่เดี๋ยวพี่จะเอากำไรวงงามนี้เป็นรางวัล
ทั้งการปล้นชิงทรัพย์การฆ่ามนุษย์ด้วยกันเพียงเพื่อสิ่งของเล็กๆน้อยๆเท่านั้น
<laughs> วันนี้ปล้นได้เยอะเลยเราสบายจริงๆไม่ต้องออกแรงมากมายก็ได้เงินทองเยอะแยะเลย
สาธุชนคนดีที่ยังพอมีเหลือชีวิตอยู่ก็คล้ายกับตายทั้งเป็นเพราะบ้านเมืองเวลานั้นอยู่ในขั้นกลียุค
อย่าทำอะไรพวกเราเลยอยากได้อะไรก็เอาไปเถอะอย่าทำร้ายลูกเมียฉันเลยนะขอร้องละ อย่าทำอะไรเลยนะพ่อคุณ
ใจคอทำด้วยอะไรอ่ะทำไมช่างใจร้ายนะ
ผู้คนยื้อแย่งแบ่งฝ่ายกันเอาชนะเข่นฆ่าล้างผลาญผู้ที่ไม่ใช่ฝ่ายตนอย่างไม่กลัวบาปกรรม
เฮ้ยพวกเราลุยเว้ยพวกนั้นมันบังอาจมาคิดขัดแย้งกับพวกเรามันต้องทำลายเฮ้ย
ใช่จัดการให้หมดพวกที่ไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ยขวางทางเจริญ
แม้แต่เหล่าบัณฑิตก็พากันเสื่อมถอยสติปัญญาลุกขึ้นมาฆ่าฟันรักษาพวกพ้องและพากันถือเอาอัตตาของตนเป็นใหญ่ศีลธรรมเวลานั้นสิ้นไร้ไม่มีเหลือผู้คนก็พากันล้มหายตายจากกันไปอย่างรวดเร็ว
นั่นไงพวกนั้นมันมาแล้วน้อยคิดจะจัดการกับพวกเรามันไม่ง่ายไปหน่อยมั้ง
พวกมันน่ะหาว่าที่พวกเราคิดผิดเนี่ยพวกมันนั่นแหละที่เชื่อกันผิดผิดอืม
แต่บนห้วงสวรรค์อันเป็นที่สุคติของเทพบุตรซึ่งจุติจากการดับขันของคนดีกลับกลายเป็นสวรรค์ว่าง ท้าวสักกเทวราชไม่เห็นเทวบุตรใหม่จุติขึ้นก็เล็งเห็นถึงสาเหตุ
โอ้ ความเสื่อมโทรมลงของพระศาสนานั่นเองชนทั้งหลายน่ะจึงขาดสิ่งยึดเหนี่ยวให้เกรงต่อบาป อืมอนิจจามนุษย์เอ้ย
ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์เห็นเหล่ามนุษย์โลกตายลงแล้วไปเกิดในอบายคือนรกขุมต่างๆมากมาย คนเหล่านี้ผิดศีลห้าทั้งยังข่มเหงรังแกเอารัดเอาเปรียบผู้อ่อนแอไร้โอกาสอยู่เป็นอาจิน
โอ๊ย ทรมานเหลือเกิน โอ๊
องค์อมรินทราเทพจึงทรงตกลงพระทัยจะแสดงปาฏิหาริย์ให้มนุษย์โลกเกรงกลัวต่อความชั่ว
ลงไปจัดการความชั่วเบื้องล่างกันเถอะมาตุลี เธอจงแปลงกายเป็นสุนัขอสูรอันน่ากลัวเถิดมาตุลี เราจะกลายร่างเป็นพรานล่ามนุษย์ ควบคุมเธอลงไปยังพระนครข้างล่างนั่น
ตามพระประสงค์พระเจ้าค่ะ
แล้วบัดนั้นเบื้องวิมานของสักกเทวราชก็บังเกิดร่างสุนัขอสูรขึ้นอย่างน่ากลัว ร่างนั้นกำยำดำปลอดโตเท่าม้าพ่วงที่ตัวใหญ่เขี้ยวแยกสยะเท่าผลกล้วยท่าทางกระหายเลือดนั้นถูกดึงรั้งไว้ด้วยเชือกคล้องคอเส้นหนึ่ง ปลายเชือกคือร่างใหญ่โตกว่าของมหาเทพอมรินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชนั่นเองทรงแปลงร่างเป็นพรานล่าชีวิตในชุดแดงเพลิงคาดผ้าแดงตามวิธีของพราน
ไปทำให้มนุษย์กลัวความชั่วกันเถิดมาตุลี
แผ่นดินเบื้องล่างเวลานั้นทุรยุคเป็นแผ่นดินพาราณสีในสมัยของพระเจ้าอุดสินนรราชผู้นำที่ไม่อาจกำจัดความชั่วร้ายให้พ้นไปจากประชากรได้เลย
แผ่นดินร้อนเป็นไฟ เราจะจัดการกับคนชั่วเหล่านี้ยังไงดีนะ ปัญหาเนี่ยมันช่างหนักจริงๆ
เมื่อมีสิ่งน่ากลัวลงมาจากฟ้าในเวลานั้นเสียงสะเทือนเลือนลั่นก็พลันบังเกิดขึ้น
ฆ่าคนชั่วฆ่าคนไม่มีศีล
ร่างยักษ์ทั้งพรานถืออาวุธและสุนัขอสูรผิวดำเหาะลงมาบนกำแพงหน้าพระตำหนักพระราชา
เราจะฆ่าคนให้หมดเมืองแล้วเอาเนื้อให้สุนัขกิน
โอ้ เช่นนั้นก็รอก่อนเถิด ถ้าสุนัขของท่านหิว เราก็จะให้อาหารในพระราชวังทั้งหมดแก่สุนัขของท่าน
พระเจ้าอุดสินเข้าพระทัยตามวิสัยผู้ครอบครองว่าพรานและสุนัขยักษ์ใหญ่กำลังหิวอาหารแต่ครั้นนำข้าวปลาทั้งหมดของพระราชวังมาให้แล้วก็ยังไม่เพียงพอ และครั้นได้เลิกเวลาทั้งท้าวสักกเทวราชและมาตุลีราชบุตรจำแลงก็ส่งเสียงดังสถานแผ่นดินเสียงนี้สะเทือนทั้งสกลจักรวาลชนิดที่มนุษย์ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ฆ่าให้หมดเอาเนื้อมันมากิน
ทุกชีวิตในรัศมีร้อยโยชน์ไม่อาจฟังด้วยโสตประสาทได้ผู้มีบุญน้อยทำชั่วมากถึงกับเสียชีวิตแม้พระราชาผู้มีบุญญาธิการยังไม่อาจทนทานได้
โอ้ยหยุดหยุดเถิด ท่านต้องการเลือดเนื้อสิ่งใดก็บอกเรามาเถิด เราจะจัดหามาให้
<laughs> สุนัขของเราจะกินเนื้อคนที่เป็นศัตรูของเราเท่านั้น
แล้วศัตรูของท่านล่ะ เขาเป็นคนเช่นไร เราจะนำตัวมันมาให้ท่านเดี๋ยวนี้
พวกมันก็คือคนชั่วคนโลภคนไม่มีคุณธรรมผิดข้อปานาฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดข้อกาเม พูดเท็จส่อเสียดยุแยงเสพของมึนเมาและคนอกตัญญูไม่รู้บุญคุณอีกทั้งนักบวชทุศีลหลอกปลดความทุกข์โศกแก่ผู้คนแลกค่าจ้างก็ล้วนต้องเป็นอาหารแก่สุนัขเรา
เสียงประกาศของพรานจำแลงกายดังแทรกไปทุกอนูอากาศเหล่าคนชั่วที่ยังเหลืออยู่ได้เพราะมีอำนาจกำจัดผู้อื่นได้ยินกันทั่วหน้ามหาเทพสักราชเมื่อเห็นผู้คนหวาดกลัวความตายจนพอใจแล้วก็ค่อยๆคืนร่างเดิม
ดูก่อนมหาราชต่อไปโลกนี้น่ะจะพินาศเพราะเหล่าประชาชนประมาทพากันประพฤติชั่วตายแล้วไปแออัดอยู่ในนรกภูมิจงกลับตนตั้งใจไว้ในความดีโดยไม่ประมาทเถิดพระศาสนาอันเสื่อมโทรมนี้น่ะจะยืนไปได้อีกพันปี
ท้าวสักกเทวราชแสดงธรรมแล้วก็พามาตุลีกลับวิมานของพระองค์ไป แต่นั้นจนบัดนี้กาลเวลาก็ผ่านมาแล้วกว่าพันห้าร้อยปีสมควรสะดุ้งกลัวกันได้หรือยังหนอมนุษย์ ในพุทธกาลสมัยนั้นมาตุลีเทพบุตรกำเนิดมาเป็นพระอานนท์ท้าวสักกเทวราชเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า